ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป ห๊ะอะไรนะ วันนี้นะครับผมนะก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ สาม กันแล้วนะครับนะกับการตอบคำถามของน้องๆนะครับผมนะที่ถามเข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปห๊ะอะไรนะที่สองนะครับนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีคนถามเข้ามากันเยอะมากครับและในวันนี้ห๊ะอะไรนะตอนที่สามของเรานะครับพี่ก็ได้เลือกคำถามนะครับที่คิดว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆส่วนมากนะครับผมนะวันนี้เลือกมาทั้งหมดสี่คำถามเลยนะครับนะมาอ่านให้น้องๆฟังกันเลยนะครับนะและอย่าลืมครับถ้าอยากถามพวกพี่นะครับและอยากให้ได้ออกรายการห๊ะอะไรนะอย่างน้องๆคนอื่นนะครับที่ได้ออกนะครับนะอย่าลืมใส่แฮชแท็กว่าห๊ะอะไรนะนะผมอ่ะน้องๆจะถามว่าเขียนยังไงก็เขียนเหมือนชื่อช่องอะครับนะอ่าขออภัยเขียนเหมือนชื่อคลิปนี้เลยนะครับนะจะเขียนว่าห๊ะอะไรนะก่อนนะครับหรือว่าจะทีหลังก็ได้นะครับอย่าลืมแฮชแท็กมันด้วยนะครับผมโอเคอย่างนั้นวันนี้เราไปดูคำถามแรกกันเลยครับผมคำถามแรกในวันนี้ผมมาจากน้องไททัศน์นะครับขอขอบคุณมากสำหรับคำถามนะครับผมนะน้องถามเข้ามาว่า
เออพี่ครับผมใช้เกรดสี่บิ๊กแบงอัดทั้งสนาม rear แถวหน้าที่โดนตีอยู่สามารถ intercept ได้ไหมครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณน้องไททัศน์มากนะครับที่ส่งคำถามเข้ามานะครับนะเนื่องจากว่าน้องๆอะไรคนอาจจะรู้แล้วแหละว่ามันไม่ได้นะครับนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า skill อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่นะผมนะออกทีนึงก็มีแค่ของนารุคามิอย่างเดียวที่จะเรียกได้ว่าตีกันทีหลายๆเป้านะครับทำให้เรียกได้ว่าการโจมตีหลายเป้าเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นเฉพาะตัวของนารุคามิก็ว่าได้นะครับผมนะโดยคำถามนี้นะครับนะก็จะมีคำตอบครับ ก็จะบอกว่ามันไม่สามารถ intercept ได้นะครับถ้าตัวที่จะ intercept นั้นอยู่ในสภาวะที่ถูกโจมตีเหมือนกันนะครับผมนะเหตุผลเดียวกับหลายๆตัวครับที่ใช้ skill นี้ได้เหมือนกันอย่างตระกูลของวอร์มิลเลียนนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นบิ๊กแบงร่างไหนก็ดีนะครับนะที่ว่าบอกบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีหลายๆเป้าอย่างเงี้ยครับนะคือถ้าเราไปล็อกเป้าตัวที่เป็นตัว intercept ไว้แล้วนะครับนะก็จะสามารถตัวนั้นนะ ไม่มีความสามารถในการ intercept เลยเพราะว่ามันกำลังโดนโจมตีอยู่นะครับเหมือนคนกำลังจะโดนต่อยครับนะแต่เราตัวเองไม่ขวางเพื่อนมันทำไม่ได้ครับเพราะว่าเราก็โดนต่อยอยู่นะครับผมนะก็เลยจะบอกว่าความสามารถนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับผมนะแต่ขอขอบคุณสำหรับคำถามจากน้องไททัศน์มากผมก็เป็นคำถามแรกของเราในวันนี้ครับ คำถามที่สองของวันนี้นะผมมาจากน้องอัครพลนะครับนะน้องอัครพลถามมาว่า
เออพี่ครับ
ถ้า skill Overlord The Gate ride ทับ skill Overlord Break Ride แล้วตี rear skill อะไรเกิดก่อนครับก็นะครับ skill นี้เรียกได้ว่าโอ้โหมีคำถามกันมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ของ The Grace ออกมาใหม่ๆ The Gate หรือ The Gate ที่น้องๆเรียกกันเนี่ยแหละนะครับนะ ก็จะบอกเลยว่าคำตอบข้อนี้นะครับผมนั้นมันจะเลือกได้แค่ตัวเดียวครับน้องสามารถใช้ skill ได้แค่ตัวเดียวอ่ะน้องๆงงกันใหญ่เลยทีนี้ทำไมใช้ skill ได้แค่ตัวเดียวมันคือเป็นเรื่องของการ chain ของ skill ครับนะเพราะว่า skill ของดีเกรสบอกว่าถ้า vanguard อยู่ที่ Legion โจมตี rear guard ปุ๊บสามารถ counter blast หนึ่งทิ้งสองลุกนะครับแต่ skill Overlord ตัว Break Ride นะครับก็บอกเหมือนกันว่าเมื่อโจมตี rear guard นะครับก็จะสามารถ counter blast หนึ่งนะครับทิ้งหนึ่งนะครับถ้าทิ้งผิดขออภัยนะครับลุกได้เหมือนกันก็เท่ากับว่าการลุกของมันนั้นเกิดจากการตี rear guard เหมือนกันนะครับผมทำให้มันต้องเลือกเอาว่าเราจะใช้ของใครก็จริงๆก็คือถ้าใช้ของ Overlord Break Ride ถ้ามันถ้าทิ้งมือแค่หนึ่งมันก็คุ้มค่ากว่าถูกไหมเอ่ยแต่ว่าถ้าสมมุติน้องๆจะใช้ดีเกรสนะครับก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้ Break Ride หรือดีเกรสนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันจะไม่สามารถตี rear ลุกตี rear ลุกได้เพราะว่ามันบอกเมื่อโจมตี rear ก็เท่ากับว่ามันตีแล้วครับมันโดนตี rear แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับ skill ของอย่างเช่นอ่าตัว ดี เอ็น อย่างนี้นะครับถ้าเป็น ดี เอ็น ride ทับตัว Break Ride อย่างเงี้ย เราสามารถใช้ skill ของ Break Ride โจมตีได้ก่อนตี rear guard ได้ก่อนนะครับนะแล้วก็ใช้ skill Break Ride ลุกก่อนได้นะครับผมแล้วก็เอา ดี เอ็น เนี่ยนะครับมาโจมตีใส่ vanguard ถ้า hit ก็อาจจะ counter blast สองทิ้งตัวเองแล้วเพื่อลุกนะครับนะอันนี้ทำได้นะครับแต่มันมีกรณีซ้ำกันอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็นกรณีที่ใช้ดันเลตนะครับผมอันนี้พี่ก็เจอคำถามเหมือนกันนะครับนะดันเลต Break Ride ด้วย Rebirth นะครับนะอันไหนมันจะเกิดก่อนแล้วมันจะลุกตีได้สามรอบไหมครับสำหรับคำถามอันนี้ด้วยนะครับนะก็จริงๆมันเรื่องของอ่าระดับการมาของ skill นะครับนะคือดันเลตบอกว่ามันต้องลุกคนแรกนะครับทิ้งเมื่อโจมตี vanguard ทิ้งมือสามนะครับแต่ว่าถ้ามันมีผลการลุกจาก skill ตัวอื่นเนี่ยมันจะทำไม่ได้ Rebirth บอกว่าต้อง counter blast สองล็อกการ์ดห้าใบตอน main phase นะครับผมนะก็ทำเรียกได้ว่ามันจะทำของ skill ของ Rebirth ก่อนทำให้ดันเลตลุกไม่ได้นะครับนะก็เป็นเหตุผลเดียวกับตัวนี้ครับว่าทำไมถึงได้และไม่ได้นะผมก็ต้องตอบเลยว่าคำคำตอบเนี้ยคือลุกได้แค่ครั้งเดียวครับและเลือกเอาว่าจะเอาของใครลุกแค่นั้นเองก็ขอบคุณคำถามจากน้องอัครพลมากครับผมวันนี้คำถามตอบมาผมคำถามที่สามของเรากันแล้วนะผมมาจากน้องการ์ดไฟแวนการ์ดเออนี่มันชื่อการ์ดเกมที่เราเล่นกันไม่ใช่หรอโอเคนะครับผมน้องถามเขาว่า พี่ครับ ถ้าเราเอาแมกนัมตี van และใช้ skill ของแรมบอสลุกบวกหมื่นและแมกนัมที่ถูก boost จอนโจมตีจาก counter blast หนึ่งมันจะลุกปะครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบเป็นเทคนิคแล้วก็คนใช้ผิดเยอะมากนะครับผมสำหรับคำถามนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยแมกนัมเป็นตัวรับ boost ตัวหนึ่งของ Aqua Force ตอนนี้ที่เก่งมากนะครับมันสามารถลุกตัวเองขึ้นมาตีได้อย่างโนวาต้องไปจับคนอื่นลุกแต่ไม่ครับผมของ Aqua Force เนี่ยคือลุกตัวเองมาแล้วบวก สองพัน ด้วยซ้ำนะครับนะโดยการเอาแมกนัมโจมตี vanguard นะครับผมนะถ้าน้องโจมตีไปแล้วถึงน้องจะไม่ใช้ skill ก็ตามนะครับน้องจะอาจจะไม่ boost อาจจะไม่คว่ำหนึ่งเพื่อลุกนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่า แมกนัมน้องโจมตี van ไปแล้วครับนะเพราะว่า skill มันเขียนว่า one per turn นะครับทำให้น้องไม่สามารถลุกมาได้อีกนะครับและคำถามที่น้องถามว่าถ้าใช้แมกนัมโจมตี van แล้วลุกมาบวกหมื่นปุ๊บแล้วค่อยมา boost ทีหลังได้ไหมต้องบอกว่าไม่ได้นะครับผมเหตุผลนั้นคือน้องต้องเอาลัมบอสตีข้างอ่าขออภัยน้องต้องเอาแมกนัมตีข้างก่อนนะครับเพื่อยังไงก็ตามไม่ให้โดน van นะครับพอมันไม่โดน van เสร็จปุ๊บนะครับเราเอาลัมบอสจับลุกขึ้นมานะครับถ้ามันบวกหมื่นนะครับผมก็สามารถโจมตี van แล้วก็ใช้ skill ของตัวมันเองได้เพื่ออีกตีอีกครั้งหนึ่งเพราะ skill once per turn นะครับบอกว่าถ้าน้องโจมตีไปถึง เราจะไม่จ่ายค่า cost ก็ตามนะครับแต่ว่ามันถือว่าใช้ไปแล้วนะผมเพราะว่ามันหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แค่นั้นเองนะครับทำให้มันต้องตี rear ก่อนนั่นเองหลายๆตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะแม้กระทั่ง Tidal Assault เองก็จะ skill จะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ขอบคุณน้องการ์ดไฟแวนการ์ดมากผมสำหรับคำถามนี้ครับผมก็จบไปกับคำถามที่สามของเราในวันนี้ครับคำถามข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมมาจากน้องนินโฮลิซอนนินนินน่าจะเป็นนินจานะครับผมคนนี้นะครับนะมีคำถามว่า พี่เมื่อไหร่แอดอะตอมจะแต่งหญิง อืม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนะการที่จะให้แอดอะตอมแต่งหญิงนั้นนะครับนะน้องเคยเห็นเรือโนอาไหมครับพี่ว่าถ้าเรือโนอามารับคนขึ้นไปแล้วนะครับนะถ้าอะตอมแต่งหญิงเนี่ยก็คงจะเป็นวันนั้นแหละครับนะเพราะว่าโลกมันจะแตกนะครับผมถ้าแอดอะตอมแต่งหญิงคือเอาปืนยิงตัวตายยังง่ายกว่านะครับนะกับการที่เห็นต้องแอดอะตอมต้องมาแต่งหญิงนะผมนะก็แปลว่าเอออย่าไปเห็นมันเลยดีกว่านะผมนะก็ขอบคุณคำถามจากน้องนินโฮลิซอนนินดินด้วยครับผมนะ ก็จบแล้วนะครับผมกับห้าอ่าไม่ถึงห้า สี่วันนี้สี่คำถามนะครับจากน้องๆที่เลือกกันเข้ามานะครับผมนะน้องๆบางคนอาจจะรอหน่อยนะครับนะเพราะว่ารายการห้าอะไรนะของเรานะครับจะออกสลับกับ Top Five นะผมอาจจะมีห้าอะไรนะสักสามคลิปหรือสี่คลิปแล้วก็จะเป็น Top Five นะผมหมุนไปหมุนมาสลับกันไปสลับกันมาแต่ว่าทั้งสองรายการน้องๆยังได้ดูแน่นอนนะครับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ให้ความสนใจมาถามกับรายการห้าอะไรนะจริงๆพี่ก็จะตอบในคอมเมนต์ของน้องๆทุกคนเอาไว้แล้วนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับคนที่แฮชแท็กถูกต้องใต้คลิปนะครับนะอ่ะสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยแล้วกันครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องๆที่มาเข้าชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเราทั้ง Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีมุกนะครับควายๆนะครับอะไรหลายๆอย่างให้ดูอีกแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้จริงๆก็ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปฮะอะไรนะครั้งต่อไปผมสวัสดีครับ